หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มาเกินกว่าฝันที่เคยดูมันไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไปกับ เธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊จูค่ะ
แน็กค่ะ
นี่นิวค่ะ วันนี้
วันนี้ มาทำอะไรกันคะ
ไม่บอกดีกว่าเก็บไว้เป็นความลับก่อน
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพืชมงคล
วันพุธ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
วันเกิดพี่บัว
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
วันเกิดพี่บัวนะนิว
พี่บัวดูอยู่เห็นไหมเห็นไหม
วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เท่าไหร่นะ 13
13 วันพืช
13
พฤษภาคม
มงคล
ใช่ก็ตรงกับวันพืชไงเราก็เลยเข้าใจว่าเป็นวันพืช
เดี๋ยว อยากจะรู้ว่าปีนี้พี่บัวอายุครบเท่าไหร่
63
เฮ้ย
ไม่ใช่เท่าไหร่เน็ก
เอาพี่บัวเกษียณแล้วสวัสดีค่ะ
คุณบัว
36
เฮ้ย จริงป่ะ
สามหก
หน้ายังเด็กอยู่เลยนะเธอ
คือหน้าใสมากอะเด็กกว่าพวกเราอีกปะ
ใช่ไหม
ใช่ ดูพวกเราสิ เท่าไหร่ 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 แล้วก็เท่าไหร่
อย่าไปสนใจเรื่องอายุเลยค่ะ
ทำเค้กกันดีกว่า
มาดูใจดีกว่า โอเค
วันนี้เราจะทำอะไรกันคะบลูเบอร์รี่ชีสพายเพราะพี่
อ่า
โอเค
บัวกินเค้กไม่ได้
เพราะ
ทำไมอ่ะ
พี่บัวกินนมไม่ได้ไง
ท้องเสียใช่ไหม
ท้องเสียเหรออุ้ยแย่จัง
ใช่
เก็บ
แหมแล้วนี่อัดให้พี่บัวดูนะ เพราะวันนี้มันเป็นวันหยุดเราไม่เจอพี่บัวใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นพี่บัวก็จะเจอเราในวันนี้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า กินได้ไม่ได้พี่บัวต้องบอกอร่อยนะ
กินไม่ได้ก็ต้องบอกว่าอร่อย แล้วก็ต้องกินได้นะคะ
เพราะเราใช้ อะไรทำคะ
ใจทำค่ะ
ใจค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีการทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย
ถ้าโลกนี้ไม่มีเธอคงไม่เจอสักหนึ่งความหมายที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่ารักคืออะไรเธอเท่านั้นที่เป็นทุกๆอย่างและเป็นถึงหัวใจ หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มาเกินกว่าฝันที่เคยดูเหมือนไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไป กับ เธอ ทุกความรักที่ฉันมีฉันจะขอมอบเพลงนี้ ตอบแทนทุกความหมาย หมื่นพันนิยามคำว่ารักสวยงามเสมอ ด้วยความรักที่ได้จากเธอ เปลี่ยนชีวิตฉัน มาเกินกว่าฝันที่เคยดูเหมือนไกล อีกกี่นิยามคำว่ารักจะแปลเช่นไร แต่คำนี้ที่ฉันเข้าใจ คำว่ารักนั้น คงไม่มีความหมายถ้าไม่ใช่มันไป กับ เธอ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you อ้าวอ้าว เทียนดับแล้ เร็วเร็วเดินมา เร็ว
ดับด้วย
Happy birthday to you
โอ้โห นี่เป็นเทียนนะเนี่ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐานค่ะ
อุ๊ยเลอะเลย เทียนดับอ่ะเทียนดับอ่ะ
อธิษฐานก่อน
มือสั่นแล้วอ่ะ
คุณบัวรู้สึกไงบ้างคะตอนนี้
รู้สึกว่าเมื่อวานที่มีเด็กหั่นมะนาวกันอยู่ตามคอนโด หนีไปว่ายน้องว่ายน้ำก็น่าจะเป็นที่มาของอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆ
ค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ ไหนไหนดูหน้าตาเค้ก
ขอดูหน้าตาหน่อยสิ ต้องเอาเทียนออกก่อนไหม
อันนี้พี่บัวอายุครบเท่าไหร่คะปีนี้
25ค่ะที่เหลือกูเลิกนับ
<laughs>
พูดเลย
25หรอคุณว่า35
35เต็มแล้วไงเต็มไปแล้วไงนี่ไง
35เหรอเนี่ย
25ที่เหลือเลิกนับ
อ่ะนะอันนี้ของที่น้าอยากได้ น้าบอกว่าอยากหาเค้กอันนึงไปโปะหน้าพี่บัว
มา
เอาเลยเอา
เดี๋ยวมา
อย่ากินก่อน
นะหยุดนะขอร้องนะไม่เอานะ
บัวเป็นคนที่พร้อมเลอะเสมอ เพราะนั้นเราก็ต้อง
พี่บัวยา มาวะ
แล้วทำไมมันลงคีย์บอร์ดกันไปหมด
ค่ะและตอนนี้ค่ะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะที่จะมอบความสุขให้กับทุกท่านค่ะและที่สำคัญค่ะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเรานะคะขาดไม่ได้เลยค่ะเริ่มกันที่
ยาแก้ไอตาใบกระท่อมแค่ใส่เป๊ปซี่แค่ครึ่งขวดอย่าใส่หมดเพราะมันจะหวานค่ะ
ต่อไปค่ะขอบคุณคุณขอบคุณยาแก้เหงานะคะเอาอีกแล้วเอายาแก้เหงาแล้ว ตาอะไรวะตายายเมากระเด้าเสาอยู่นะค่ะ ขนมไม่พังนะคะเมื่อกี้เอาใหม่อะต่อ
กะหรี่ปั๊บตาแดกปุ๊บเป็นกะหรี่ปั๊บค่ะ
ถึงไหนแล้ว ขอขอบคุณชุดชั้นในตาลิงวิ่งเขียดของแท้ค่ะต้องเหยียดและเขียดต้องนอนหงายด้วยค่ะ
ขอขอบคุณนี่เป็นแอร์นะ
เอาเหรอ
ตึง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 ขอขอบคุณสายการบินมรสุมแอร์ไลน์ค่ะถึงเครื่องจะตายแต่คุณไม่ได้ตายเพียงลำพัง
เพราะว่ากูตายด้วยกับมึง ต่อไป
พัดลมเลยวะ
ขอขอบคุณ
พัดลม
พัดลมยี่ห้อเฮอริเคนค่ะลมแรงทุกครั้งที่เปิดหน้าผากเปิดคิ้วตลอดหน้าหัววิถีกระจายค่ะ
อันไหนเนี่ย
บางทีมันก็อาจจะไม่ตรงหรอกพูดไปงั้นนะบ้าบอแบตก็จะหมดแล้วพูดเลย
ปลาตากบหลบหลังเสาไฟฟ้าของแท้ต้องไม่เห็นกบเพราะกบหลบอยู่หลังเสาค่ะ
ถ้าไม่ใช่มันไป กับ เธอ